เห็นไหมครับ เลข serial number ตัวเครื่องกับกล่องเป็นเลขเดียวกันครับ สองร้อย สองสี่แปด เห็นไหมครับ สองร้อย สองสี่แปด Made in Japan ovd หนึ่ง ครับ ยืนยันชัดเจนเลยครับ สวัสดีครับ พาชมข้อมูลจากเว็บนอกกันก่อนนะครับ หายากนะครับ ไม่ค่อยมีหรอก ในเมืองไทยยิ่งหายากครับของผมจะมีกล่องด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้อันนี้อันนี้มันจะขายไปแล้วนะครับ กดเข้าไปไม่มี อันนี้จะใช่ครับ Yahoo Japan นี่ตรงรุ่นกันนะครับ Vestax Overdrive นะครับ เป็น Made in Japan นะครับ ที่กล่องมีเขียนไว้เลย ที่กล่องกระดาษนะครับ อันนี้โซขายไปแล้วนะครับ ของเว็บ Yahoo Japan นะครับ ราคาที่ขายก็คือไม่รวมส่งนะ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบสาม เยนประมาณ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าบาท ถ้ารวมส่งแล้วก็ประมาณ สามพัน กลางๆประมาณ สามพันห้าร้อย ได้ครับ อันนี้ประมาณ สองพันเก้าร้อย ตีสัก สามพัน นะ สองพันเก้าร้อย แล้วเอา หนึ่ง หนึ่งสามแปดแปด ไป search ดูเป็นค่าเงินไทยจะประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าบาท รวมค่าส่งก็ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ถึงเมืองไทย มีแค่อันเดียวครับให้ดูข้อมูลนะครับ เจ้าตัวนี้ขายไปแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ สภาพของเราใหม่กว่านี้ครับ แล้วเรามีกล่องด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวของผมกันนะครับ สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ สิบเก้า กันยายน หกแปด นะครับ เอฟเฟกต์สะสมนะครับ ก็เป็น Overdrive นะครับ High Quality นะครับ Made in Japan นะครับ หายากครับ ในเมืองไทยก็ไม่ค่อยได้พบหรอก ปุ่ม knob เขาอย่างนี้เลยนะครับ สวยมากปุ่มเหยียบเขานะครับ ยี่ห้อ Vestax นะครับ Overdrive นะครับ เป็นของสะสมซึ่งมีกล่องนะครับ ใบคู่ตัวและคู่มืออยู่ครบหมดนะครับ เมื่อสักครู่คงเห็นข้อมูลราคาจากเว็บนอกแล้วนะครับ นี่ผมพยายามให้เห็นนี่ป้ายชื่อผมเองนะครับ เอ I-Scream นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษนะครับนะครับ ก็สภาพก็สภาพดีแต่ไม่ใช่ใหม่เอี่ยมก็จะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ Made in Japan นะครับ ไม่ทราบปีที่แน่ชัดนะครับ ดูครับ เป็น knob แบบสวยงามมากทำดูแข็งแรงมากครับ นี่เป็นรอยคราบนิ้วมือน่าน่าจะเช็ดได้นะครับ ใช้อะแดปเตอร์ เก้า โวลต์ที่ใช้กับ Boss ปกติเลยครับ ผมใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ ถูกๆนะครับ มีวงจร regulator นะครับ ด้านหลังก็สภาพดีนะครับ เลข serial number คู่ตัวยังยังติดอยู่เลยครับ ใส่ถ่านได้แต่ขออนุญาตไม่รับประกันการใช้งานของถ่านนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์นานๆพวกนี้บางทีขั้วถ่านมันก็เสื่อมไปหมดแล้ว รับประกันการใช้งานกับอะแดปเตอร์เท่านั้นนะครับ โอเค ก็จะมีใบอันนี้นะครับ เก่าเหลืองเชียวนะครับ คงอายุมากแล้วครับ อันนี้ก็เป็นใบคู่ตัวนะครับ เป็น manual ของเขานะครับ ovd หนึ่ง นะครับ ตรงรุ่นนะครับ สวยงามนะครับ ใบก็เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ อ่าที่ตัวเครื่องไม่มีเขียน Made in Japan ก็จริงแต่ว่าที่กล่องเขาเขียนไว้นะครับ นี่ครับ VESTAX นะครับ กล่องตัวนี้เป็นเขียนว่าในรูปเขียนว่าเป็น Distortion นะครับ Distortion แปลกดีเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้เขียนเป็น Overdrive นะครับในรูปเนี่ยตรงปุ่มเป่าเขียนว่า Distortion นะครับ แต่ว่าจริงๆเป็นกล่องของตัวนี้แหละครับมันเป็น ovd หนึ่ง Overdrive หนึ่ง นะครับ ovd Overdrive นะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็น ovd Overdrive นะครับ ย่อมาจาก Overdrive นั่นเอง นะครับอย่าไปซีเรียสมากครับ มีรอยถลอกนิดหน่อยตรงนี้เขียนว่า Made in Japan ครับ นะครับโตเกียว Japan มันจะมี Made in Japan อยู่อีกฝั่งหนึ่งนี่ Made in Japan ครับ ovd หนึ่ง Made in Japan อยู่ฝั่งนี้ครับ นะครับแต่ในรูปถ้าเราไปซูมดูมันจะเป็น ปุ่มปรับเป็น Distortion นะครับไม่ต้องไปสนใจมันครับ นะครับสภาพกล่องมีถลอกบ้างนะครับไปฟังคลิปเสียงกันนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเทียบขนาดให้ดูกันครับ ถ้าเทียบกับ Tube Screamer นะครับ ก็เจ้าเนี่ยมันเป็นวงจร High Quality นะครับมัน ใหญ่กว่านิดนึงนะครับมันก็ไม่กินเนื้อที่ในบอร์ดมากนักหรอกเนาะ โอเค ไปฟังคลิปเสียงกันครับ เห็นไหมครับเลข serial number ตัวเครื่องกับกล่องเป็นเลขเดียวกันครับ สองร้อย สองสี่แปดเห็นไหมครับสองร้อย สองสี่แปด Made in Japan ovd หนึ่ง ครับ ยืนยันชัดเจนเลยครับ ครับมาฟังคลิปเสียงกันครับยืนยันการอัดคลิปอีกครั้งหนึ่งสิบเก้า กันยายนหกแปดนะครับเป็นเดือนวันเกิดของผมเดี๋ยวจะขายถูกๆนะครับ เอฟเฟกต์นะครับ High Quality Overdrive ตัวนี้มันจะไม่เหมือนทั่วๆไปคือมันจะมี Low End ที่สวยแล้วก็จะเหมือน คล้ายๆพวกแตกแอม High End สมัยนี้นะครับ มันจะไม่ใช่แบบแนววินเทจแบบสมัยก่อนนะครับ จะเหนียวเหนียวสะอาดแล้วก็มีตูด Low End เยอะๆนะครับ วันนี้จะมีเสียงฮัมนิดหน่อยจากจีจากไฟนะครับไฟไฟฉายนะครับ ที่กีตาร์ใช้กีตาร์ single coil นะครับ ปุ่ม on off ใช้งานได้ดีนะครับเนี่ยใช้อะแดปเตอร์เก้าโวลต์นะครับ เอฟเฟกก็เป็นเอฟเฟกสภาพดีมากใช้งานได้ดียอดเยี่ยมทุกอย่างนะครับ เป็นสภาพสะสมนะครับก็จะมีริ้วรอยบ้างตรงนี้ครับเล็กๆเนี่ยเห็นไหมฮะ จุดเล็กๆถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นจุดตรงนี้ครับ สามสี่ จุดเล็กๆตรงนี้นะ เสียง clean กีตาร์นะครับ กีตาร์ single coil นะครับทรง Fender นะครับ เอฟเฟกต์ได้ปรับตรงกลางตรงเกือบเกือบกลางแล้วก็อันนี้เปิดแค่ประมาณ สิบโมงเช้านะครับ เดี๋ยวคุณฟังนะ overdrive มันจะเป็น low end ที่สวยงามมากเหมือนแอม Dumble ครับ เหมือนมันทำให้กีตาร์ single coil เนี่ยกลายเป็นเหมือนกับเสียงประมาณ Paul Reed Smith นะครับ เสียงที่พอ Paul Reed Smith จะแบบคล้ายๆนุ่มๆ จะไม่ดุดันเท่ากับ Gibson นะ แต่มันจะนุ่มนวลแล้วก็มีความแบบคล้ายๆอมวาวหน่อยๆนะครับ สวยงามนะครับ อีกครั้งนะครับ ผมขอเพิ่ม reverb ที่ amp นิดนึงนะครับ ตัว amp ใช้เสียง clean นะครับ ใช้ amp สามวัตต์นะครับ อีกครั้งนะครับ amp สามวัตต์ Roland นะครับ แอมใส่ถ่านแล้วก็ใช้ใช้เสียง clean แล้วเพิ่ม reverb หน่อยหนึ่งเท่านั้นเองครับมันจีที่กีตาร์ผมเองนะครับ ปุ่มเหยียบสวยนะ น่ารัก เสียงมันเสียงมันอบอุ่นคือแบบ มันไม่ใช่ overdrive แบบวินเทจนะ แต่เป็น overdrive แบบ เหมือนกับ amp high-end สมัยนี้ครับนะครับ เดี๋ยวเรามากวาด range กันฟังดูดีกว่า ปิดไดนะครับ ปิดไดเปิดโทนที่ครึ่งหนึ่งครับ จะได้เสียงนี้ครับ จะเบา ออกเหมือนกันแต่ว่าเบา เร่งเอ่อเร่งเลเวลเนี่ยก็ยังไม่แทบไม่ขึ้น ขึ้นแต่น้อย ต้องเพิ่มได้มานิดนึง สักเจ็ดโมงเช้าแบบนี้นะครับ สวยงาม โอ้ถ้าเปิดอย่างนี้น้อยๆนะ มามัน boost clean สวยมากครับ แก้วตัวเล็กนะครับ โอ้สวยงามมากนะครับเห็นไหมครับ มันไม่เหมือน มันก็ดีนะ มันก็เราเรามีเอฟเฟกต์ overdrive vintage สักตัวหนึ่งแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่เป็นเหมือนกับซาแบบพวก amp high-end สมัยนี้ครับ แอมบูติกที่เป็นราคาแพงๆนะครับนะพวกนั่นแหละครับที่ผมเอ่ยชื่อไปแล้วเมื่อข้างต้นนะครับเราเปิดได้จนสุดแล้วนะครับ มันยังไม่ดังมากเพราะว่าเราเปิดตรงนี้น้อย ผมจะเพิ่มโทนอีกนะครับ สวยงามนะครับ เสียงหนาอ้วนแล้วก็มีตูดแบบ low end ที่สวยมากอะซึ่งใน Effect Overdrive Vintage มันจะไม่มีนะครับ โอ้เล่นแล้วมันเพลินมากนะครับ อ่ะ มาไล่ได้กัน <laughs> โอ้มันเพลินเดี๋ยวยาว ลดนะครับ พอเริ่มเปิดได้เนี่ยมันจะดังแล้ว มันดังลั่นเลยคราวนี้ ดังเยอะเลยครับ เราก็ต้องลด ลด balance นะครับ ลด balance ของเลเวลลงนะครับ โทนอาจจะเอามาที่ครึ่งเดียวก่อนนะครับ ผมอยากได้ sound แบบ double dumble กลับมานะครับ พอเราเพิ่มได้เนี่ยมันจะเพิ่มมันจะเพิ่มย่าน tight ของเสียงแหลมขึ้นมาด้วยเราก็ต้องลดโทนลงมานะครับ ให้เสียงดีนะครับคล้ายๆเสียงแต่แบบเหมือนคล้ายๆ Mesa เหมือนกันนะเปิดได้เยอะขึ้นนะครับ ก็จี hum บ้างเล็กน้อยไม่ได้มากมายปกติครับอ่าเดี๋ยวลองลดโทนนะครับ ลองหา balance มันนะครับอ่าเสียงโทนดีนะครับ มันเหมือนจริงๆด้วยมันเหมือน amp boutique ที่แพงๆอ่ะเวลาลด volume กีตาร์ก็ให้ dynamic ที่ดีนะครับ อันนี้เปิดหมดนะ เปิด volume หมดนะ ผมว่าเล่นแนวพวกแดงแต่ล็อกจนถึงพวกฟิวชั่นแจ๊สเลยนะลด volume กีตาร์นะครับ ก็จะได้เสียงนี้เลยอ่ามากวาดได้ให้ฟังนะครับได้เปิดสุดนะครับ เหลือเฟือเลย มันแตกพวกพวกคล้ายๆ Mesa เหมือนกันนะ นี่คือได้สุดนะครับ ได้เก้าโมง นะครับเห็นไหมครับอ๋อเลนส์เลนส์สวยงามนะเป็นเอกลักษณ์ตัวเองดี เวลาเราเอามือกวาดสายลงไปเนี่ยเสียงเสียงคอร์ดของทุกๆเส้นได้ยินชัดหมดเลย นะเปิดได้สุดอีกทีนะครับ เสียงแตกละเอียดสวยงาม อ่าเดี๋ยวลอง boost ใช้กับแบบ delay บ้างนะครับอันนี้เป็นเสียงแตกจาก amp หรือจาก overdrive ก้อนอื่นครับ เข้า boost ครับ เสียงยาว สวยงามครับเดี๋ยวชมราคาที่หน้า Facebook เลยนะครับวันนี้มีราคาพิเศษครับเดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดครับ แบ่งกันไปครับน่าสะสมครับคุณจะมีเสียงที่ไม่เหมือนใครเพราะว่าไม่มีใครไม่ค่อยมีใครมีใครมีนะครับมันไม่มีขายนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอ ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ
ที่ฉันฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไร ซามูไร ให้ใครจะฟังมันผู้ร้ายให้นักทุกดาบเธอ